สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เพชร หัวเด่น เก้าสิบเก้า ครับ วันนี้มาอยู่กับ Google Chrome นะครับ Google Chrome คือวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการดาวน์โหลดนะครับ การดาวน์โหลด จาก Google Chrome นะครับ ก็คือบางคนก็จะเจอปัญหานี้นะครับนะนี่ ก็คือเดี๋ยวแป๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ คือบางคนอ่ะพอดาวน์โหลดแล้วมันจะมาเก็บไว้ที่ไดรฟ์ C ก็คือไดรฟ์ Windows นะครับ แล้วไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เพราะว่ามันมันมันขึ้นว่าดาวน์โหลดอ่ะโอเคเนี่ยมันก็จะมามาอยู่ที่ที่ไดรฟ์ C หมดเลยครับ ทั้งบางคนก็จะอาจจะรู้วิธีการย้ายตอนกดดาวน์โหลด หรือบางคนก็ไม่ไม่รู้วิธีนะครับ วันนี้เราก็ผมจะมาแนะนำวิธีนะครับง่ายๆครับ เดี๋ยวปิดนี้ลงไปก่อน เข้ามาหน้า Google Chrome นะครับ หน้าไหนก็ได้ของ Google Chrome ขออภัยครับ Google Chrome <laughs> นะครับ ก็คือ เข้าไปที่จุดไข่ปลาด้านบนตรงนี้ครับ ตรงที่เมาส์ผมไปชี้นะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ พอติ๊กเสร็จนะครับ เลื่อนหาตรงคำว่าตั้งค่านะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปนะครับ พอติ๊กเข้าไปเสร็จนะครับ มันยังมันจะไปเจอหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เราเลือกตรงที่ลูกศรนะครับ เนี่ยที่เขียนว่า ชั้นสูงนะครับ เราก็ติ๊กตรงลูกศรนี้เลยนะครับ ติ๊กลงไปนะครับ พอติ๊กเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเจอด้านเมนูด้านทางซ้ายมือเรานะครับ ที่เขียนว่าดาวน์โหลดนะครับ เราก็ ติ๊กเข้าไปอีกทีนึงนะครับ พอติ๊กเข้าไปปุ๊บ เราจะเห็นบรรทัดแรกเลยเนี่ยครับ เนี่ยที่เขียนว่าดาวน์โหลดนะครับ ถ้าของท่านใดที่เป็นภาษาอังกฤษก็เข้าไปเปลี่ยนได้นะครับ เข้าไปเปลี่ยนภาษา แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำภาษาว่าในเปลี่ยนเปลี่ยนภาษาใน Google Chrome เปลี่ยนตรงไหนนะครับ มา มาถึงตรงนี้ครับ เราก็มาคลิกตรงนี้เลย ตรงคำว่าเปลี่ยนนี่เลยก็คลิกเข้าไป ครับพอคลิกเข้าไปมันจะเด้งมาประมาณหน้าจะประมาณนี้ครับ เราก็ยังไม่ต้องสนใจครับ เรามาคลิกที่ตรงนี้เลย ตรงคอมพิวเตอร์เรานี้ พอคลิกเสร็จเห็นไหมครับ มันจะมีรูปฮาร์ดดิสก์เราขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเลือกมาไว้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่สมมุติว่าผมเลือกเป็นไดไดได E นะครับ พอเลือกเสร็จนะครับ ก็เลือกกดเปิดโฟลเดอร์แค่นั้นครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นได E นะครับ เปลี่ยนจากได C จะขึ้นมาเป็นได E ได้อะไรก็ได้ครับ คราวนี้หลังจากที่เราดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดลงมานะครับ มันก็จะ มา มาอยู่ที่ตัวที่เราเก็บนะครับ อันนี้คือผมโหลดไปแล้วนะครับ อันเนี้ยผมโหลดไว้แล้วนะครับ มันก็จะมาขึ้นนะครับ ก็จะเข้ามา ครับ มันจะขึ้นมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ ก็ ใครที่อยากจะเปลี่ยนว่าเอ้ยมันไปเต็มอยู่ที่ไดรฟ์ C ก็สามารถใช้วิธีนี้ในการเปลี่ยน Google Chrome ได้นะครับ ในการดาวน์โหลดจาก Chrome นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเพชรเด่น เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอในคลิปหน้านะครับ คลิปเปลี่ยน Google Chrome ให้เป็นภาษาไทยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ